การสตรีมครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของ สองจี เอ็ม หน้าใหม่
คนที่คิดว่าตัวเองเก่งมาแข่งเลยครับ King of Day and Night นะครับ
แล้วแล้วคนที่ไม่คิดล่ะครับ
คนไม่คิดก็มาเล่นได้ครับครับ เป็นห้องพบปะประชาชน
โหมากันเต็มเลย
ยังครับ เรื่องแลกตั๋วทองนะครับ เดี๋ยวลองคุยกับทางหัวหน้าให้อีกทีหนึ่งครับผมว่าจะได้ยังไง
คุยคุยว่ายังไงครับ
อ่า
แล้วชอบตัวละครไหมครับ
อ่าไม่ชอบครับอ่าผมเห็นแล้วไม่ค่อยดีก็ตัวละครนี้แหละครับควีน
เอ้า
เป็นแต่
คนคนนั้นเขาอยากลองปืนหรือเปล่าเจมส์
เนี่ยครับฟาเต้ คนไหนครับคนไหน
ลองลองให้เขา
เนี่ยลองให้ดูโอเคครับไม่มีใครลองนะครับ
หันมาแบบนี้แผ่นรองเมาส์ยี่ห้ออะไรครับ
อ๋อแผ่นรองเมาส์เป็นไม้ลามิเนตครับโอ้แผ่นรองเมาส์เขาน่าจะดีกว่าผมน่าจะเป็นไม้ปาเก้ฮะว่าจะยังไงต่ออีกไม่นานคือจะจะเด้งเหลืองแล้วครับ
ไม่นานครับ จัดการอีกนะ
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
บอกเลยปืนนี้ผมยิงมานานแล้ว
ผมรู้แล้วครับ
ไม่โดนสักนัดเลยครับเน้นยิงโอ้เนี่ยครับเน้นถือครับ
อันนี้คือแยกแรกไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับแยกต่อไปผมตายเลยครับ
คุณศูนย์ศูนย์ศูนย์ในเกมเขาบอกว่าเน้นยิงมุกไม่ยิงคนเลยครับ
อ๋อยิงแต่มุกครับคนไม่ยิงฮะมันเน้นเอ็นมันเน้น entertain ฮะก็สไนยิงดีนะครับ
แล้วถ้าไม่ยิงอ่ะ
ก็จะจะดีกว่าครับอ๋อก็ซองควงก็ดีเหมือนกันครับสำหรับคนอื่นผมยิงไม่โดนเหมือนเดิมเลย
เกียร์
หมายถึงศัตรูเหรอครับเมื่อกี้ที่เกี้ยง
กระสุนนะ
ปืนดีนะครับแต่คนเล่นไม่ดีครับอ่าครับผมก็
ชนะด้วย
ชนะด้วยนะครับตอนนี้
ใช่ชนะอยู่แล้วครับ
ฝ่ายบูครับ
ถ้าครั้งหน้าไม่เจอก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ